สวัสดีเพื่อนๆชาวเซลนาฮะ อยู่กับผม kimojung นะครับ วันนี้เราจะมาตีมังกรอเวกกันนะฮะ ซึ่งตั้งแต่มังกรอเวกเข้าผมยังไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดูเลยนะครับ ตอนนี้มังกรอเวกก็ไปเลเวล 20 แล้วนะ มาดูกันนะฮะ เวล 20 เนี่ยของก็จะเพิ่มเป็นวิญญาณมังกร 5 เท่าเดิมนะฮะ แต่ว่าหินที่ใช้ปลุกพลังอุปกรณ์เนี่ยก็เพิ่มเป็น 6 แล้วนะครับ แล้วก็จำนวนเขาก็เกตเนี่ยก็เพิ่มขึ้น แน่นอนแม่งจะโหดขึ้นตามเป็นเงาตามตัวแน่นอนนะครับ ซึ่ง skill ที่ผมจะใช้เนี่ยผมก็จะตั้งเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นมังกรตัวธรรมดาผมจะตั้งลงนะครับ เพื่อลด def มังกรนะ แต่พอเป็นมังกรอเวกผมคิดว่าผมขอลดความแรงมันหน่อยแล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับหัวเนี่ยปกติผมจะใช้เป็นหัวโจมถ้าตีมังกรธรรมดานะ แต่พอเป็นมังกรอเวกผมขอใช้เป็นหัวเลือดนะครับ ก็ป๊อตฮะ กลัวตายนะฮะ ทีมที่ใช้นะ ทีมแรกผมใช้เป็นเซอินนะครับ เพราะมีอมตะทางกายภาพอมตะเวท3 turn นะครับ แล้วก็ critical ชัวร์ๆนะครับ ของไม่ full นะ เพราะว่าเกาะต้องแก้เป็นเคาน์เตอร์นะครับ ที่เหลือก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ทีม2ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เรามาตีกันนะฮะ ดูความแรงของมันนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเผลอๆบางที turn แรกจะมีตัวร่วงนะ ใครที่ใช้จูฟี่เป็นทีมแรกบางทีจูฟี่ร่วงเลยนะฮะ ก็เจ๊งเลยนะฮะ ก็มีนะฮะ มาดูกันนะครับ มาถึงขอ buff ของไปเจียวก่อนนะฮะ เลือดก็2ล้านกว่าๆ2 ล้าน 2โดยประมาณนะฮะ กระทืบลงมาครับ เห็นไหมแม่งเข้าตั้งแต่ turn แรกเลยนะ damage นะ แต่เซอีเราสับแรงอยู่ครับ พอใช้ได้ครับ ถึงบอกว่าถ้า damage มั่นใจว่ายังไงก็ตีตายเน้นแบบ เน้นเขาเรียกลดโจมตีมันหน่อยดีกว่า นะฮะ เพราะเราไม่ต้องไปตีแข่งกับใครไงมังกรอเวกนะฮะ เน้นให้เราแบบยืนไหวหน่อยก็จะดีนะฮะ เห็นว่าเมื่อกี้เอสปาด้าเลือดหายเกือบตาย โคตรไว มันเผาแรงครับ มังกร เผาโคตรแรงอ่ะ ต้องคอยดูเลยอ่ะ ตัวไหนเลือดน้อยๆไม่มีสิทธิ์เลยอ่ะ เผาที กระจุยกระจาย นะฮะพอเราเหมือนโดนเผาแล้วเรายังไม่ตายเนี่ยตั้งตัวได้ถ้าทีมเรายังอยู่ครบมันก็ตีไม่ยากมากนะครับ จะแรงตอนเผาเนี่ยแหละ พอเราติดสถานะเผาไหม้พอมันเด้งเผาขึ้นมานี่โอ้โหเกือบตายนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ น่าต้องฮิวก่อนครับ เพราะว่าเวลาเทิร์นเดิน มันจะมีเขาเรียกว่าฮิวเด้งขึ้นมาพร้อมกับโดนเผานะฮะจะได้รอดนะครับ โอเคฮะอย่างนี้ดูง่ายเลยนะ easy เลยนะ กระโดดอีกแล้วใจเย็น เยี่ย เรียบร้อยนะฮะก็ดู easy easy นะดูของที่ได้กันหน่อยนะครับ
보관기간을 꼭 확인하세요.
ของที่ได้ก็เป็นเกต79 อันนะครับแล้วก็แน่นอนครับหินอเวกอุปกรณ์6ชิ้นนะฮะแล้วก็วิญญาณที่ใช้ craft ของ5ชิ้นนะครับ ซึ่ง craft ไป2รอบผมได้ โจม200มารอบเดียวนะฮะ speed 27แล้วก็ ในกิลนี่180บึมๆเลยนะฮะในกิลนี่2รอบแล้วนะผม craft เช้าคนอื่นนะครับ ไงวันนี้ลาไปก่อนคลิปสั้นๆนะเมื่อกี้ตีมังกรใช้เวลาประมาณ3นาทีครึ่งถึง4นาทีนะฮะ ก็เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันได้นะสำหรับทีมเมื่อกี้นะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆนะ ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงช่องทางการสนับสนุนต่างๆนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับไปแล้วครับผมลาก่อนครับสวัสดีครับ